คุณผู้ชมครับหลายคนคงจะเคยไปที่สวนนงนุชจังหวัดชลบุรีนะครับ เป็นสวนที่สวยมากๆเลยนะฮะบางคนก็ไปดูพืชพันธุ์สวนต่างๆที่เขาจัดไว้ ต้องดูมุมสูงจะสวยมากครับบางทีถ้าเป็นมุมต่ำๆนี่มันก็อลังการนะฮะ สวนนงนุชพัทยาครับเขาจับมือกับอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากประเทศจีน ลงนามความร่วมมือการพัฒนาสายพันธุ์ดอกเฟื่องฟ้าใหม่ไปทั่วโลกครับโอ้โหอันนี้น่าตื่นเต้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นภาพจับมือจับไม้แล้วก็มีการขุดหลุมไปดูไปชมกันนี่นะครับ ในกำพลตันสัจจานะครับประธานสวนนงนุชพัทยาบอกว่า การลงนามในการบันทึกข้อตกลงหรือว่า MOU ว่าด้วยการ สื่อสารความร่วมมือและก็เพื่อการสร้างพันธุกรรมรวบรวมวิจัยและก็พัฒนาพันธุ์ดอกเฟื่องฟ้าใหม่ไปทั่วโลกนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการแลกเปลี่ยนข้อมูลพันธุกรรมพัฒนาเทคนิคการเพาะเลี้ยง การพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆและก็สร้างแพลตฟอร์มแบ่งปันข้อมูลสำหรับสถานที่จัดเก็บพันธุ์ดอกเฟื่องฟ้าร่วมกันอีกทั้งร่วมแก้ไขและก็เผยแพร่รายชื่อพันธุ์ไม้ดอกเฟื่องฟ้าโลกก่อนปี 2570 ซึ่งจะทำให้ทั้งสองสวนนี้มีต้นเฟื่องฟ้ามากที่สุดในโลกโดยจะมีระยะเวลาในความร่วมมือกันใน3ปีคือตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 เรื่อยไปจนกระทั่งถึงวันที่ 30 เมษายน 2571 ครับ